เวอร์ชันสดใส มาดูกันเลย เรามาเริ่มกันเลย ต่อมานะคะ เรามาดูขั้นตอนการเตรียมสารละลายจากของเหลวกันดีกว่าค่ะ ทั้งหมดมี 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือคำนวณหาปริมาณตัวละลาย การหาปริมาตรแล้วใช้วิธีตวงปริมาตรก็ได้ โดยจะต้องชั่งสาร โดยใช้เครื่องชั่งอย่างละเอียดหรือว่าเครื่องชั่งไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งการชั่งนะคะก็คือต้องชั่งอย่างละเอียดหรือว่าใช้เครื่องชั่งไฟฟ้านั่นเองค่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่เอาเลยเยอะแยะว่าโอ้ยัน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 โยไอไอโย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 ไอไอโยคำสั่ง for loop เป็นคำสั่งวนซ้ำใช้เพื่อควบคุมโปรแกรมให้ทำงานซ้ำๆภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด ในการใช้งานเราจะเริ่มต้นด้วยการเขียนคำสั่ง for ตามด้วยวงเล็บที่เป็นส่วนกำหนดคุณลักษณะการทำงานเพื่อให้ลูปทำงานจะทำงานครั้งแรกก่อนลูปเริ่มทำงาน สามารถที่จะละเว้นไว้บางส่วนได้ที่ต้องการ แต่ว่าจะต้องมีเครื่องหมายเซมิโคลอนคั่นไว้อยู่เสมอ และในบล็อกคำสั่ง for เป็นส่วนสำหรับกำหนดคำสั่งให้ทำงานในขณะเงื่อนไขเป็นจริง ในขณะที่เงื่อนไขเป็นจริง
Hello, Teacher Lay. Today I will speak to you about a family member who I love the most. I love my mother the most because she is kind and funny every day. She always helps me with my clothes, and when we go shopping, she usually buys me snacks and food. We always talk about music at night before bedtime. She always takes good care of me. On Saturdays, she cooks chicken and eggs for me, movies and cartoons on the television in the living room. I love her so much and I want to be like her when I grow up. Thank you for listening to me. มีแบบแผ่นสะดุดนิดหน่อย
เปลี่ยนมุมบ้างอะไรบ้าง Hello Teacher Lay. Today I will speak to you พบกับเธอสัก หนึ่งคือบ่คบพาลเพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิต เพราะจะพาประสบผล อีกมัน ดาบราสเปโฮ ถูกแล้วถูกแล้วเอาใหม่ หนึ่งคือบ่คบพาลเพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิต เพราะจะพาประสบผล อยู่ประเทศซึ่ง เหมาะและควรจะสูงขี อีกบุญญาการที่ น่าอดีตมาดล ข้อนี้แหละมงคลอดิเรก โอเคได้ละได้ละ สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ดิฉันนางสาวนวรินทร์แซ่โคเลขที่ 22 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องทฤษฎีบุคคลหน้าเหมือนค่ะ เราไปดูกันเลย เชื่อไหมคะว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนมีฝาแฝดที่หน้าเหมือนกันอยู่ทั่วโลก โดยที่ไม่มีส่วนใดๆเกี่ยวข้องกันเลยค่ะ โดยไม่มีส่วนใดๆเกี่ยวข้องกันเลยก็ตาม ขออีกรอบนะขอโทษที นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ดอปเปิลแกงเกอร์ ดอปเปิลแกงเกอร์เนี่ย เริ่มมาจากเรื่องเล่าพื้นบ้านของคนเยอรมัน ระบบตรวจจับใบหน้าไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นบุคคลคนละคนกัน และก็ไม่สามารถแยกแยะได้ว่า ความแตกต่างของสารพันธุกรรมหรือ DNA ได้ โอ้ยพูดอะไรอ่ะ พูดอะไร สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวนวรินทร์แซ่โคเลขที่ I promise this is really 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 final really really final promise really promise okay สวัสดี ตัวเองก็ไปหาดูกันได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค 1 H ไฮโดรเจน 2 He ฮีเลียม 3 Li ลิเธียม 4 Be เบริลเลียม
5 B โบรอน 6 C คาร์บอน 7 A ไนโตรเจน 8 O ออกซิเจน 9 F ฟลูออรีน 10 Ne นีออน 11 Na โซเดียม
12 Mg แมกนีเซียม
3 Al อลูมิเนียม 14 Si ซิลิคอน 15 P ฟอสฟอรัส 16 S ซัลเฟอร์ 17 Cl คลอรีน 18 Ar อาร์กอน
19 K โพแทสเซียม 20 Ca แคลเซียม
21 Sc สแกนเดียม 22 Ti ไทเทเนียม 23 V วาเนเดียม 24 Cr โครเมียม 25 Mn แมงกานีส 26 Fe เหล็ก 27 Co โคบอลต์ 28 Ni นิกเกิล 29 Nu ทองแดง
30 Zn
สังกะสี พยายามท่องตารางธาตุให้เร็วที่สุด เริ่ม 1 H ไฮโดรเจน 2 He ฮีเลียม 3 Li ลิเธียม 4 Be เบริลเลียม 5 B โบรอน 6 C คาร์บอน 7 N ไนโตรเจน 8 O ออกซิเจน 9 F ฟลูออรีน 10 Ne นีออน 11 Na โซเดียม 12 Mg แมกนีเซียม 13 Al อลูมิเนียม 14 Si ซิลิคอน 15 P ฟอสฟอรัส 16 S ซัลเฟอร์ 17 Cl คลอรีน 18 Ar อาร์กอน 19 K โพแทสเซียม 20 Ca แคลเซียม 21 Sc สแกนเดียม 22 Ti ไทเทเนียม 23 R V วาเนเดียม 24 Cr โครเมียม 25 Mn แมงกานีส 26 Fe เหล็ก 27 Co โคบอลต์ 28 Ni นิกเกิล 29 Cu ทองแดง 30 Zn สังกะสี สภาพ โอเค จะมาเริ่มทวนตั้งแต่หมู่ 1 ถึงหมู่ 8 ตารางธาตุนะคะ เพิ่งท่องหมู่ที่ 8 จบเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าจะลืมหมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 4 หรือยัง เรามาดูกันดีกว่า เริ่มเลย หมู่ 1อ๋อ หมู่ 1 Li ลิเธียม จำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะ โอเค 1 2 3 หมู่ 1 Li ลิเธียม วูหมู่ 8 He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน I เรดอน Og โอกาเนซอน <gasps> Oh my god ทำเป็นเล่นไป
เทคเดียวผ่านแบบกรุบๆนะคะ เริ่ม Hello, Teacher Lay. Today I will speak to you about my favorite TV programs. First, let me tell you about a game show named The Wall Song, where you can see celebrities singing. Second, let me tell you about a documentary named Inside the Mind of a Cat. Finally, let me tell you about a talk show where you can see people talk about ghosts. Thank you for listening to me.
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
Hello, Teacher Lay. Today I will speak to you about my favorite TV programs. A talk show where I can see people talk about ghosts. โอเค ตามนั้นคือจบ พอนะคะ พอค่ะ พอค่ะ